สวัสดีครับทุกคนผมโดจากช่องโด Channel นะครับวันนี้นะครับ LINE เกมเศรษฐีก็ได้อัปเดตอีเวนต์จี้เครื่องรางใหม่เข้ามาที่ชื่อว่าหมวกหุ่นไล่กาไทเทเนียมนะไปเรามาดูความสามารถของจี้ใหม่กันนะครับผม นี่นะครับจี้ใหม่หมวกหุ่นไล่กาไทเทเนียมนะมีมาสองเวอร์ชันด้วยกันนะครับมีเวอร์ชันธรรมดากับเวอร์ชัน limited นะความสามารถเหมือนกันเปอร์เซ็นต์เท่ากันเลยนะครับอ่าความสามารถของหมวกหุ่นไล่กาไทเทเนียมนะครับ เป็นหมวกคุมเต่าแม่นยำ ห้าสิบสี่ เปอร์ เมื่อใช้ไอเทมคุกกี้จะบวกเพิ่ม สิบห้า เปอร์นะ มีป้องกันการบังคับย้ายหรือการดักจับนะครับใช้ได้สองครั้งนะยังไม่หมดนะ เมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็จะมีโอกาส ห้าสิบ เปอร์ เปลี่ยนฝ่ายตรงข้าม หนึ่งคนเป็นหุ่นไล่กาหรือสาบเป็นหุ่นไล่กานะครับถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละ สิบห้า เปอร์อ่าที่นี้มีคุมเต๋ามีป้องกันการบังคับย้ายแล้วก็มีสาบเป็นหุ่นไล่กาจัดว่าดีเลยทุกคน แล้วยังมีอีกหนึ่งจี้ด้วยนะที่เข้ามาในอีเวนต์นี้นะครับคือจี้ไฟปีศาจในตำนานนะความสามารถของมันก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับก่อสร้างหรือตกแลนด์มาร์คของตัวเองนะครับก็จะมีโอกาส สี่สิบห้า เปอร์สร้างลูกไฟปีศาจนะถ้าฝ่ายตรงข้ามไปตกลูกไฟปีศาจนะครับก็จะถูกยกเลิกความสามารถแต่ถ้าเรานะครับไปตกลูกไฟปีศาจนะก็จะโกงค่าเป็นทางฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวนะครับก็จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามไอ้ติดนะหัวคูณสองคูณสี่คูณแปดนะครับประมาณนั้นนะ วิธีการหานะครับก็ตามหาน้ำยาอัปเกรด A สีน้ำเงินสามชิ้น แล้วก็น้ำยาอัปเกรด A บวกสีชมพูอีกสองชิ้นนะเพื่อนำมาแลกน้ำยาอัปเกรดมิน S นะจากนั้นเราก็สะสมให้ครบสี่ชิ้นนะครับเพื่อนำมาแลกจี้ที่เราอยากจะได้ในอีเวนต์นี้นะจี้ที่เข้ามาในอีเวนต์นี้มีจี้ใหม่นะครับหมวกหุ่นไล่กาไทเทเนียมโรกปี้ super dimension เรืออวกาศโล่ บัตรเชิญกุหลาบต้องสาบและก็เกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนรเทศนะถ้าใครนะครับปิด หมวกหุ่นไล่กาไทเทเนียมนะก็จะได้น้ำยาอัปเกรดมินเอสแถมหนึ่งชิ้นนะครับ ถ้าใครนะครับอยากจะทำไฟปีศาจในตำนานนะครับวิธีทำก็ หานะครับหาน้ำยามินเอสเนี่ยหนึ่งชิ้นเพื่อนำมาแลกวิญญาณแห่งป่าจากนั้นเราก็เอา วิญญาณแห่งป่ากับน้ำยามินอัปเกรด S อีกหนึ่งชิ้นนะครับเพื่อนำมาแลกไฟปีศาจของวิญญาณนะ จากนั้นเราก็ เอาไฟปีศาจของวิญญาณกับไอ้น้ำยาอัปเกรด S เนี่ยมาแลกไฟปีศาจของพระเจ้านะ จากนั้นเราได้ไฟปีศาจของพระเจ้าเนี่ยเราก็นำมาแลกไฟปีศาจในตำนานมันจะทำให้ยุ่งยากทำไมนะก็แค่หาสามชิ้นเนี่ย หา S เนี่ยสามชิ้น ก็เอามาแลกไฟปีศาจในตำนานเลยนะเฮ้ย ผมมีเพชรอยู่นะครับสองหมื่น หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับนับแค่เศษพอนะไปเราไปสุ่มกันนะดูที่ว่าผมเนี่ยจะปิดไอ หมวกหุ่นไล่กาไทเทเนียมกี่เพชรนะ เอาเลยนะ ฟับ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ฮะ <laughs> เอยังไม่ออกเลยนะ เอบวกไม่ต้องพูดถึง มายัง เอมาแล้วหนึ่งชิ้น เออ น้ำยาเกรด เอ็น บวกสีชมพูมาแล้วหนึ่งชิ้นนะ ขาดอีกแปดนะ อีเวนต์นี้หาแค่แปด A บวก ส่วน A เนี่ยหาสิบสอง เออ A อืม A โอ้มาทำอะไรเยอะแยะ A คือผมเปิดของดองอ่ะ ไม่ได้ A บวกเลย ของดองตั้งเยอะ ผมว่าอีเวนต์นี้ยากแน่ อืม คะแนน lucky ติดหน่อยเว้ย ติดหน่อยเว้ยคะแนน lucky เออ ไปต่อ จะเออทำไมล่ะ <laughs> แสงไม่ขึ้นนะ อืม โอ้โหเงียบกริบ มาไหมไม่มา เอ ถ้าใครไม่รีบอ่ะ รอเวอร์ชัน dark ก็ได้นะ ผมเนี่ยจะทำรีวิวนะครับ ถ้า ถ้าเวอร์ชัน dark มา ผมว่ามันน่าจะเพิ่มป้องกันการบังคับย้ายแน่เลย จาก แปดสิบ ก็น่าจะเป็น แปดสิบห้า นะ มันคงไม่เพิ่มสาบหรอกเนาะ แต่ก็ไม่แน่หรอก <laughs> อาจจะเป็นไปได้ อาจจะเพิ่มสาบก็ได้นะ บ้านเราเอาอะไรแน่นอนไม่ได้นะ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ เอบวกค่า อืม คะแนน lucky เว้ย มาหน่อยเว้ย ผมได้ไอ้บวกมาหนึ่งเนาะ เหลืออีกเจ็ด เหลืออีกเจ็ด ตอนนี้ผ่านเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งพันนะ ประมาณ ประมาณพันนิดๆ แสงไม่ขึ้นนะ แสงไม่ขึ้น แสงไม่ขึ้น แสงขึ้น แต่ว่าไอ้บวกไม่มา โห ไม่ง่ายทุกคนอีเวนต์นี้ เออ เอบานเลย อืม แสงไม่ขึ้นนะ โอ้โห สองพันผ่านไปได้ไอ้บวกชิ้นเดียว อืมยากไปไหนวะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ผมไปเปลี่ยนเป็นภาษาอินโดมาทุกคนไปสุ่มต่อนะครับ อืม แสงไม่ขึ้นนะ แสงไม่ขึ้น แสงไม่ขึ้น แสงขึ้นชื่อไม่ขึ้นนะ ชื่อขึ้นไหมเนี่ย จี พี เอฟ No ศูนย์ศูนย์น่ะ <laughs> ไม่ขึ้นเลย แสงไม่ขึ้น โอ้อะไรวะเนี่ย <laughs> ที่ยากไปไหนทุกคนโอ้ ภาษาอินโดยังออกยากเลย แสงไม่ขึ้นนะ โอ้ยทำไมนับวันอีเวนต์มันยากขึ้นเรื่อยๆวะ เอ เราอยากได้ A บวกกันไม่อยากได้ A อืม A อืมอีกจิต A เจ็ดชิ้นเองโอ้ยากไปไหนวะ เราอยากเอามารีวิวกับเพื่อน A นะ มีแววน่าจะโดนหลักหมื่นแล้วเนี่ย <laughs> ดูแล้วเนี่ย โอ้จี้ธรรมดาราคาเป็นหมื่นเลยเหรอวะ อ่ะจะราคาเป็นหมื่นเลยเหรอเพื่อน ไปต่อ ชิ้นสองนะเอบวก แสงไม่ขึ้นนะ แสงไม่ขึ้น แสงไม่ขึ้น อื้อหือ อ๋อ อืม ผ่านไปแล้วสามพันทุกคนสามพันสามพัน ไปเช็คดูก่อนนะ โอ้ยตุ่มมาเนี่ยไม่ขึ้นเลยอะ <laughs> แสดงว่าเรายังสะสม A บวกไม่ครบแน่เลยโอ้โหนั่นไงได้แค่ชิ้นเดียวทุกคน อืม A บวกได้แค่ชิ้นเดียวส่วน A นี่ล่อไปแล้วสิบแปดชิ้น ตอนนี้ผ่านไปแล้ว สามพัน นะครับ ไปต่อ มาเถอะชิ้นที่สองยังไม่มานะ จี เอฟ โนศูนย์ศูนย์โอ้ไม่ขึ้นเลยชื่อ โอ้คลิปยาวๆเออ ยากอะไรอย่างนี้ แสงไม่ขึ้นนะ เอ้ย แสงไม่ขึ้น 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 โอ้โหสุ่มหายเลยสุ่มหายเลย อืมสี่พันแล้วทุกคนสี่พันยังได้แค่อันเดียวอยู่เลย เอ เราไม่อยากได้แล้วเอเราอยากได้เอบวก อืม ผมกลับมาที่ภาษาไทยเหมือนเดิมแล้วไปสุ่มต่อนะครับผม แสงไม่ขึ้นนะ แสงขึ้น แต่ว่าวัตถุดิบไม่มานะ แสงไม่ขึ้น แสงไม่ขึ้นโอ้เอมาอย่างเยอะ ยังยังไม่เจอชิ้นสองนะ แสงไม่ขึ้น มาเถอะเออชิ้นที่สองมาแล้วโอ้ยชิ้นสองโดนอะไรวะเนี่ย ชิ้นที่สองนี่ สี่พันสามอะ สี่พันสามได้เอบวกสองชิ้น เจริญพร เอ ไม่มีอะไร แสงไม่ขึ้นนะ แสงไม่ขึ้น มาเถอะเออชิ้นที่สามโอ้ยกว่าจะมาให้ได้ จะกักไว้ให้ใครเล่นเหรอพวกคุณ ขาดอีกห้าเนาะ ขาดอีกห้าชิ้น อืม ไม่มีอะไรคะแนนลัคกี้ฉันต่อ ชิ้นสี่ไหมไม่สี่ สี่เหอะไม่สี่ แสงไม่ขึ้นนะ แสงไม่ขึ้นแสงไม่ขึ้น สี่เหรอไม่สี่ สี่ไม่ไม่สี่ แสงไม่ขึ้นนะ อืมเบรกก่อนไหม ตอนนี้ผ่านไปแล้วห้าพันนะห้าพันนี่สามชิ้น โห ถ้าหมื่นหนึ่งก็จะได้หกชิ้น ใช่ไหมแล้วก็จบด้วยหมื่นสอง ถึงจะครบ แปดชิ้นโอ้โหแค่แปดชิ้นจะล่อเป็นหมื่นเลยเหรอเพื่อน อืมไปเช็คก่อนนะ ใช่จริงด้วยนะขาดอีกห้าชิ้นนะ โคตรแพงแต่ละจี้ ต่อไปนี่เพชรไม่ถึงหมื่นนี่ ควรจะอยู่นิ่งๆนะ เดี๋ยวขอขายวัตถุดิบทิ้งก่อนนะ ไปสุ่มต่อ มาไหมไม่มา ยัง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 ไม่มานะชิ้นที่สี่แสงไม่ขึ้นเอ๊ โหชื่อเพิ่ง <laughs> ชื่อเพิ่งขึ้นเหรอ อืม โอ้โห แสงไม่ขึ้นเลยแสงไม่ขึ้นเลยเอ๊ ชิ้นสี่ไม่มา เสียโอ้ไม่สี่ แสงไม่ขึ้นนะ เอ๊ะทำไมมันไม่ค่อยออกเลยทุกคนผ่านไปจะหกพันแล้วเนี่ย มันยากเหรออีเวนต์เนี่ย ยากเหรอเพื่อน <laughs> ว้า เยี่ยมจริงเลย แสงไม่ขึ้นนะ แสงขึ้นแต่ว่าวัตถุดิบไม่มา แสงขึ้นวัตถุดิบไม่มา แสงไม่ขึ้น แสงไม่ขึ้น โอ้ยจะยากกว่าไหนเพื่อนเอ้ย เออมาที่สี สีละสีละ อืม ห้าไหมเออห้าอืมขาดอีกสามนะ แสงไม่ขึ้นนะ มาเถอะโอ้ไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่ละแสงสีทองขึ้นไม่ได้ลุ้นแล้ว อืม แสงไม่ขึ้นนะ ยังไงไม่มีอะไร มาไม่มาเดี๋ยวเปิดกันนะลักกี้ก่อน เจ็ดพัน <laughs> ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ดิหกพันสามหกพันสามก็เกือบเจ็ดพันแล้วล่ะ หกพันสามขาดอีกสามชิ้น มาเถอะแม่ จี้ธรรมดา แต่หาวัตถุดิบยากชิบหายเลย อืม อืมไม่มีอะไร <laughs> สุ่มต่อ มาเถอะเออไม่มา มาไหมไม่มาอีก อืมไม่มา แสงไม่ขึ้นนะ แสงไม่ขึ้น แสงไม่ขึ้นเลย มาไหมไม่มา เอพอแล้วเอเราอยากได้เอบวกเพื่อน ส่งมาหน่อยเอบวกกันน่ะ อือหือ โหยากอยู่นะทุกคนไม่ง่ายเลยอะ หรือว่าผมดวงไม่ดีวะ เจ็ดพันแล้วเจ็ดพันแล้ว อืม ฮ่อ โอ้โหไม่มีอะไรต่อ มาไหมไม่มานะ แสงสีทองขึ้นไม่ได้ลุ้นเลย ไม่มีอะไร เฮ้ยยังไงอย่าหายไปนาน แสงไม่ขึ้นนะ มาเถอะไม่มา โอ้ยแสงไม่ค่อยขึ้นเลยอ่ะ <laughs> โอ้อีหยังวะ มาเป็นพักๆอ่ะ ช่วงที่มันไม่ออกนี่ ช่วงที่มันไม่ออกนี่ <laughs> ไปนี่ดีกว่ามั้ง ไปเดินเล่นเดี๋ยวปากซอยก่อนมั้ง แล้วค่อยมาสุ่มใหม่ เฮ้ อืม เดี๋ยวไปเช็คก่อนนะ เผื่อครบแล้ว <laughs> แต่เรานับผิด <laughs> โธ่ผมคงไม่นับผิดหรอก แค่หนึ่งถึงห้านะอ่ะตอนนี้ขาดอีกสามชิ้นนะ ขาดดีบวกอีกสามชิ้น ตอนเนี้ยโดนไปแล้วเกือบแปดพันนะ อืม แสงไม่ขึ้นนะ แสงไม่ขึ้น แสงไม่ขึ้นเลย มาเถอะโอ้โหเอสมาสามมันเลย อืม เฮ้ย มายัง ไม่มา แสงไม่ขึ้นนะ โอ้โหโคตรยากเลยว่ะอีเวนต์นี้ทุกคน เพชรน้อยนี่อยู่นิ่งๆเลย เพชรต่ำกว่า แปดพัน นี่อยู่นิ่งๆเถอะ มือบอล อืม แปดพัน แล้วเนาะตอนเนี้ย แปดพัน ถ้วนแล้ว แปดพัน ถ้วน อ่าได้ ได้ เอ ห้าชิ้น ตกชิ้นละ อ่าพันกว่าละโอ้โหพันกว่า อืม มาเถอะเพื่อนมาเถอะ เฮ้ยหายไปนานแล้วนะรู้ปะเนี่ย อืม โอ้ย ยังไงเอ เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว หกแล้วนะขายอีกสอง เอส แต่ว่าไม่ใช่วัตถุดิบนะ มาเถอะเออโอ้ยขายอีกหนึ่ง <laughs> ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย อ่า แปดพัน แปดพันอะไรวะ แปดพันเจ็ด ฮะโดนไปแปดพันเจ็ดแล้วเหรอ แม่เงียบกริบเลย คะ <laughs> แนนลัคกี้ไม่ให้สักอันเลยไปต่ออันสุดท้าย มาเถอะอันสุดท้ายง่ายๆเลย แสงไม่ขึ้นนะ ไงแสงไม่ขึ้น แสงไม่ขึ้นแสงไม่ขึ้น แสงขึ้นแต่ว่าไม่น่าใช่วัตถุดิบ เอ๊ะมาทำอะไรเยอะแยะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร แสงไม่ขึ้นนะ แสงไม่ขึ้นอีกโอ้เอมา แสงไม่ขึ้น แสงไม่ขึ้น มาเถอะไม่มา เต็มไวเกินอีช่องจีเนี่ย อืม เฮ้ย เท่าไหร่เนี่ย จะหมื่นหนึ่งแล้วเหรอ อืม คะแนน lucky ก็ไม่ติดเลยนะอ่าไปขายก่อนไหม เดี๋ยวสุ่มก่อน สุ่มไม่เต็มก่อนแล้วค่อยไปขาย มาเถอะโอ้ไม่มา แสงไม่ขึ้นนะ มาไม่ไม่มา ไม่มา เดี๋ยวไปขายกัน เออ ฟับอืมต่อ มาไหมไม่มา แสงไม่ขึ้น ยังไงยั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 ง แสงไม่ขึ้นนะเอ๊ะเอ๊ะมันทำอะไร <laughs> เยอะแยะหมดเลย อืม อ้า เท่าไหร่เนี่ย อ่า เก้าพันปะเก้าพันเจ็ดแล้วโหจะหมื่นหนึ่งแล้วเหรอ โหจี้อย่างเงี้ยนะ <laughs> จี้ธรรมดาธรรมดานะรอหมื่นเลย อืม หรือว่าเราดวงไม่ดีวะ อืม อ่ะต่ออีกชิ้นเดียว มาเถอะเพื่อน แค่นี้ก็แพงยิบหายแล้วหมื่นหนึ่งเนี่ย เรียบร้อยไหมเออปิดทันทีโอ้ยโดนเมื่อไหร่วะเนี่ย เก้าพันเจ็ด ไม่ใช่ดิเก้าพันแปด เนาะประมาณเก้าพันแปดเกือบหมื่นนะตีไปได้หมื่นหนึ่ง เฮ้ย ก็แปดชิ้น ล่อเป็นหมื่นเลย เออครับ อย่ารับผิดนะอย่ารับผิดนะ อย่ารับผิดนะฟับอืม ฟับอ่าครบแล้วครบแล้วอ่าส่งรางวัลเสร็จสมบูรณ์เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปรับหุ่นเลกา อ่านี่หุ่นเลกาไทเทเนียมนะเอารับเดี๋ยวเวอร์ชัน dark มาก็ต้องหาอีกไม่รู้จะหาไปทำไมสองรอบ อืม แถมนะทุกคนเนี่ยได้ของแถมนะอ่ะกดรับ ฟับ ส่งรางวัลเสร็จสมบูรณ์เออเดี๋ยวไปดูหมวกก่อนนะหายเปล่า หายหรือเปล่าหายหรือเปล่าถ้าหายก็ชิบหายเลยนะ ไม่หายนะทุกคนนี่ ฟับอ่า โอเคนะโอเคนะ แลกแล้วไม่หายนะครับ อ่ะต่อไป อ่า ถ้าใครนะครับอยากจะทำไอ้ลูกไฟใช่ไหม ไฟปีศาจในตำนานเออถ้าใครอยากจะทำไฟปีศาจในตำนานก็ ก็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 ต้องหานี่ก่อน ต้องหาวิญญาณแห่งป่าก่อนอ่ะกดรับนะครับกดรับฟ้าบ เออวิญญาณแห่งป่า จากนั้นเราก็หา ไอ้น้ำยาอัปเกรดมิ้นเอออีกหนึ่งชิ้น เพื่อนำมาแลกไฟปีศาจของวิญญาณจากนั้นก็ หาอีกหนึ่งชิ้นนะครับ สะสมไอ้ไฟปีศาจแห่งวิญญาณเนี่ยก็จะได้ไฟปีศาจของพระเจ้าแล้วก็ได้ไฟปีศาจของพระเจ้าก็เอามาแลกนี่เนี่ย ไฟปีศาจในตำนานไม่หาหรอก <laughs> แค่หาไอ้นี่น่ะ ไอ้หมวกก็เกินพอแล้วนะอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้การที่สุ่มก็ขอให้โชคดีหมดกันน้อยๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย